ขอต้อนรับเข้าสู่เกม เจ็ดบาปกับผม MRSilver นะครับ ใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาอัปเดตกิจกรรม รวมถึงวิเคราะห์ตัวละครใหม่ที่เข้ามาด้วย ว่าตัวละครนี้มีความน่าเล่นยังไง ควรที่จะต้องเปิดหาหรือเปล่า และเราสามารถเอาไปลงกิจกรรมอะไรได้ในอนาคต ก็เดี๋ยวมาพูดถึงกัน ก่อนอื่นไปอัปเดตกิจกรรมกับระบบที่เข้ามาเพิ่มเติมเนาะสำหรับกิจกรรมแรกที่เข้ามาจะเป็นในส่วนของฉลองครบรอบหนึ่งร้อยวัน ในกิจกรรมนี้ก็จะมีภารกิจมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภารกิจอัศวินเจ็ดบาปฉลองหนึ่งร้อยวัน เขาจะให้เราเคลียร์ภารกิจเช็คชื่อครบสามครั้ง ภารกิจเคลียร์สงครามบอสสามครั้งของบันก็ทำให้ครบทุกอย่าง เราจะได้ในส่วนของค้อนแห่งไบเซลสำหรับค้อนนี้ก็จะเอาไว้สุ่มเพิ่มค่าเอฟเฟกต์ของอุปกรณ์ที่ปลุกพลัง อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ แล้วก็จะมีแชร์ เอส เอ็น เอส แชร์แบบปกติไม่มีอะไรฮะเหมือนที่เราแชร์ทุกๆวันอยู่แล้วเนาะ ต่อเลยนะครับกับภารกิจฉับพลันในถ้ำฝึกฝนฉลองครบรอบหนึ่งร้อยวัน ในถ้ำฝึกฝนนี้เราต้องมีกุญแจในการเปิดก่อน ถ้าใครไม่รู้ว่าจะเข้าสู่หัวข้อนี้ตรงไหนก็ให้กดออกมาข้างนอกนะครับ แล้วก็กดเข้าที่เมนูต่อสู้ เลือกในส่วนของถ้ำฝึกฝน ก็จะมาอยู่เมนูฝึกฝนตรงนี้ เวลาเราร่วมเล่นกิจกรรมหรืออีเวนต์นี้นะครับ ก็กดเปิดเข้าไป ฟึบ แล้วก็กดเข้าสู่ เมื่อเรามาอยู่หน้านี้เขาจะมีอัมพันธ์ให้เราเลือกต่อสู้ เลเวลหนึ่ง เลเวลสอง เลเวลสาม คือแต่ละเลเวลเนี่ยจะมีคู่ต่อสู้ที่มีระดับพลังแตกต่างกันไป ถ้าเป็นเลเวลหนึ่งนะครับก็พลังจะอยู่ที่ หกหมื่น เลเวลสอง พลังจะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน มันไม่เท่ากันเนาะ แล้วก็เลเวลสาม เก้าหมื่น เดี๋ยวลองสู้ให้ดูนะครับสำหรับเลเวลสาม อุปกรณ์ในการต่อสู้เนี่ยจะไม่มีผลกับระดับพลังเนาะ ก็เหมือนเราลงแบบไม่สวมใส่อุปกรณ์ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็แนะนำให้เอาตัวละครโจมตีแบบเดี่ยวมา อันนี้ผมจัดทีมแบบอัตโนมัติ เขาก็เลยเลือกโจมตีแบบหมู่มาให้ แต่ไม่เป็นไรนะ น่าจะสู้ได้อยู่ น่าจะไม่มีปัญหาจัดไป ค่อยๆโจมตีฮะ จืบ ปิดผนึกการโจมตีธรรมดา ใช้ได้ผลไหมเนี่ย <laughs> เหมือนจะไม่ได้ผล <laughs> สถานะ ซี ซี ไม่มีผลนะครับ มีผลแค่อยู่ในรอบหรือ turn ของเรา แต่ turn ของฝั่งตรงข้ามไม่มีผลนะ งั้นเราก็โจมตีต่อนะครับ กัดกรอนเข้าไปอีกทีนึง อ่ะ ผสมการ์ดเข้าไป อืม เอาตัวตีหมู่มาตีเดี่ยว ได้เรื่องไหมเนี่ย ปึ๊บ ได้อยู่ เจอท่าไม่ตาย โอ้โห ไส้แตกหมดเลย ขอ skill ซี ซี skill ซี ซี ไม่มา บอกเลยว่างานมาฮะ <laughs> แย่แล้ว อาจจะต้องเก็บท่าไม่ตายไปก่อนนะเนี่ย อืม วัดดวงในการโจมตีไป skill ซี ซี ไม่มี ฉืบ ซี ซี มาแล้ว ตายไหมเนี่ย โอ้ยรอตาย แบบนี้ได้ได้อยู่ โอเค ใส่กัดก่อนไป โจมตีเข้าไป แล้วก็เปิดท่าไม่ตาย ของดัตมานฟ้า จึง ตายซะ ไส้แตกไป
死ぬなら早くしろ。眠くなってきたぜ。
อย่าอยู่เลย บึ้ม บอลเกงกิ แม่ต้องพีรีพี่ไร <laughs> อย่างเท่เท่จริงดัดมัน ต่อเลยนะครับกับกิจกรรมต่อมากับ Bingo Event สำหรับ Bingo Event เนี่ยเราแค่ทำการสุ่มตัวเลข ถ้าสุ่มได้ครบหมดแน่นอนของรางวัลสูงสุดที่เราจะได้รับเลยก็คือสร้อยคอแห่งการวิวัฒนาการกดสุ่มไป แต่เราต้องมีนี่ก่อนนะเหรียญบิงโกฉลองครบหนึ่งร้อยวัน เป็นเหรียญรูปอลิซาเบธซึ่งจะสามารถได้รับจากศึกทำลายล้าง stage ฟรีอะไรพวกนี้ไป drop ได้เลย ได้มาแล้วเราก็แค่กดฮะกดสุ่มหนึ่งครั้งก็ได้สิบครั้งก็ได้ แน่นอนอยากไวก็สิบนะครับ <laughs> อยู่ที่ว่าจะได้ตัวเลขตามที่เราต้องการหรือเปล่านั่นเองถ้าไม่ได้ก็อาจจะต้องใช้เวลาหน่อย เพราะว่าบางทีอาจจะได้เลขซ้ำแต่เวลานั้นเราสามารถเลือกได้นะเลือกเป็นตัวเลขแต่เราต้องมีตัว ticket ตรงนี้ก่อนเลือกเอาว่าเราอยากจะได้เลขไหนก็จัดไปนะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ dungeon รางวัลใหญ่ฉลองครบหนึ่งร้อยวันสู้เสร็จเราก็จะได้รับกล่องรางวัลใหญ่ฉลองครบหนึ่งร้อยวันในกล่องนี้ทำอะไรได้ เมื่อเราเปิดนะครับ ก็เอาไว้ลุ้นของนั่นแหละเนี่ยมันจะได้ของพวกนี้และเมื่อเราสู้ครบถึงตามที่เขากำหนดเราก็จะได้สร้อยคอแห่งการวิวัฒนาการด้วยอยู่หัวข้อนี้นั่นเองถัดมากับกิจกรรมร้อยวันเหมือนกันก็จะเป็นกิจกรรมแลกเปลี่ยนเราสามารถแลกเปลี่ยนชุดแฟชั่นระดับ ยู อาร์ ได้ก็จะมีทั้งเมริโอดัสอลิซาเบธเดียเน่บันบิวตี้ก็มีเฟอร์นิเจอร์ก็สามารถแลกจากตรงนี้ได้เหมือนกันมีเฟอร์นิเจอร์หลายอย่างเลยนะโอเคเดี๋ยวผมแลกให้ดูนะครับปึ๊บเมื่อเราได้มาแล้วเนี่ยเราสามารถปรับปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยฮะปึ๊บนอกจากนี้ก็มีแบบพิเศษด้วยเป็นของอลิซาเบธนะครับ Mascot Girl โอเคทำการแลกมา ก็จะเป็นชุดนี้นะครับเมื่อเวลาเราเอามาปรับเปลี่ยน โอ้บอกเลยว่าน่ารักมากชุดนี้ ฟ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ Hawk Pass ของรางวัลสูงสุดเนี่ยจะเป็นอีโมจิของเหล่าสามเกลอจอมซนเนี่ยจะเป็นตัวละครพวกนี้นะครับ นอกนั้นก็ไม่มีของอะไร และก็จะมีในส่วนของระดับพลังต่อสู้บัญชีรวม เมื่อเราบรรลุถึงเป้าหมาย เขาก็จะเพิ่มโบนัสพิเศษให้ ถ้าถึง หนึ่ง ล้านเนี่ยก็จะเพิ่มพลังชีวิตสูงสุดของอัศวินขึ้นไปอีก สามเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราทำพลังได้ถึง สอง ล้านก็จะเพิ่มไป หกเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว ต่อกันเลยนะครับกับระบบสุดสำคัญ นั่นก็คือระบบสกัดอุปกรณ์ขึ้นสู่ระดับ ยู อาร์ เราสามารถสกัดอุปกรณ์ได้จาก เอ็น พี ซี ตัวนี้เลยครับ เมอร์ลิน กดจิ้มเข้าไป การสกัดอุปกรณ์ อุปกรณ์ของเราต้องมีระดับบวก ห้า ขึ้นไปก่อน เมื่อเราเลือกอุปกรณ์ได้แล้วนะครับ เราก็กดเลือกเข้าไป แต่ในการสกัดนี้เราต้องสกัดคู่กับอัศวิน ณ ปัจจุบันจะมีแค่ ดี เอ็น เอ Guild Thunder Hauser ซึ่งในอนาคตจะมีเพิ่มเติม คือเอฟเฟกต์มันจะใช้งานได้แค่ตัวละครที่ถูกสกัดชื่อลงไปเท่านั้นนะครับ แต่เขาต้องการของด้วยนะ ก็จะเป็นในส่วนของหินปลุกพลัง จะได้รับจากการแลกเปลี่ยน เป็นการเลื่อนระดับหินระดับ ห้า ดาวขึ้นสู่ หก ดาว ใช้ หนึ่ง เม็ดด้วยกันฟืบเห็นไหมได้มาแล้ว ส่วนของอีกชิ้นหนึ่งนะครับ นั่นก็คือหินสกัดอุปกรณ์ หินสกัดอุปกรณ์เนี้ยจะได้จากบิงโกฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย วัน กับถ้ำฝึกฝนที่ให้ดูไปก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับ นอกจากนี้เราสามารถถอนการสกัดได้อีกด้วยนะ ถ้าเรามีอุปกรณ์ไหนที่ถูกสกัดเรียบร้อยแล้วอันนี้เดี๋ยวค่อยมาเจาะลึกกันอีกทีนึงแล้วกัน ต่อมาเราก็มาถึงหัวข้อสำคัญกับการวิเคราะห์ตัวละครใหม่ที่เข้ามา Creation นักสู้ ดี เอ็น เอ สำหรับ ดี เอ็น เอ ร่างนี้จะเป็นธาตุสีเขียว ซึ่งจะเพิ่มอัตราการออกในตู้นะถึง ศูนย์จุดหก เลยทีเดียว ในเรื่อง skill ของเขา สำหรับ skill skill แรกจะสร้าง damage หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีแก่ศัตรูหนึ่งรายบวกผลสะบั้น ผลสะบั้นจะเพิ่มอัตรา critical สอง เท่า สาม ดาวจะสร้างความเสียหายอยู่ที่ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน skill ที่ สอง จะเป็น skill buff Heavy Metal เพิ่มความสามารถด้านป้องกัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และยุยุศัตรูเป็นเวลา สาม turn ผลยุยุทำให้ตนเองตกเป็นเป้าในการโจมตีทั้งหมด การเพิ่มความสามารถด้านป้องกัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ถือว่าเยอะมากๆนะครับ ตอนในส่วนของถ้าไม่ตาย ลูกเตะลงทัณฑ์จะสร้าง damage ห้าร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีบวกผลเจาะเกราะ ผลเจาะเกราะจะเพิ่มอัตราเจาะเกราะ สาม เท่าด้วยกัน สามารถผสาน skill คู่กับฮาวเซอร์ได้ ก็จะเป็น Metal Cyclone ความแรงก็จะอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของเอกลักษณ์ ยืดเส้นยืดสาย เมื่อเริ่มต่อสู้จะยุยุศัตรูและสร้างม่านป้องกัน สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังป้องกัน เมื่อเห็นเอกลักษณ์แบบนี้แล้ว skill แบบนี้แล้วแน่นอนนะครับสำหรับตัวละครนี้ก็จะเป็นสายแท้ง การที่เป็นสายแท้งและมี skill แบบนี้มันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างโกงอย่างมาก ข้อดีหลักๆของตัวละครนี้ยอดนิยมเลยก็คือ เราสามารถเอามาเข้าคู่กับทีม พี พี ได้หลายทีมสำหรับ ดี เอ็น เอ เขียวเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่ง meta ในช่วงหนึ่งเลยก็ว่าได้ แต่ไม่ใช่ตัวละครที่จะสามารถอยู่ยาวๆ และไม่ใช่ตัวละครที่จะสามารถสู้ได้หลากหลายทีม ก็ยังมีข้อเสียเปรียบหลายๆอย่าง ตัวนี้สามารถเป็น meta ในช่วงระยะเวลาสั้นๆได้ แต่ไม่ได้ระยะยาวนะ แล้วก็สำหรับตัวละครนี้อาจจะไม่เหมาะในการผ่านด่าน ถือว่าพอถูๆไถๆไปได้ และก็สามารถเอาไปร่วมเล่นบางกิจกรรมได้เท่านั้น เพราะว่าในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีพวก final boss ตัวใหม่ๆเข้ามา กิจกรรมอีเวนต์ด่านพิเศษ เราก็ยังพอสามารถเอาไปสู้ได้อยู่นะ บางกิจกรรมบางอีเวนต์เท่านั้น และแน่นอนตัวละครนี้ไม่เหมาะกับการเป็นตัวละคร sup รวมถึงการที่เราจะให้เป็นตัวละครประสาน อันนั้นก็ยิ่งยากเข้าไปอีก เพราะว่าเราต้องมีท่าไม้ตายเต็มก่อน ดีว่าโดยรวมแล้วก็ได้แค่ พี พี เท่านั้นนะครับ ซึ่งถ้าจะให้พูดว่าเปิดดีไม่เปิดดีเอาจริงๆ ถ้าใครมีงบหน่อยก็เปิดเก็บสะสมตัวละครไว้ก่อนก็ได้ เพราะว่า rate ตู้ออกนี่ถือว่าสูงมากๆเลยนะ อีกทั้งเนี่ยเขามีแค่ไม่กี่ตัวเท่านั้นนะครับ ระดับ เอส เอส อาร์ ถ้าออกมาก็มีโอกาสโดนนักสู้ ดิอันเน่ มากโขอยู่ หรือเราจะรอตู้อื่นๆก็ได้นะครับ ในอนาคตก็มีโอกาสได้รับตัวละครนี้ด้วย นอกจากนี้ อืม ใครเป็นสายดองเพชรเก็บรอตัวละครหลักก็ยังไม่ต้องเปิดตัวละครนี้ก็ได้นะครับเก็บไว้ก่อน เพราะว่าในอนาคตเดี๋ยวก็จะมีตัวละครที่ดีมากกว่านี้ ก็จะเป็นพวกลิเลียฟ้า อะไรพวกนี้เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันเนาะ นั่นแหละ อันนี้ก็คือข้อวิเคราะห์หรือพูดถึงแนะนำอะไรประมาณนี้ ก็สำหรับใน part นี้ก็ประมาณนี้ดีกว่านะครับ มาอัปเดตกิจกรรมข่าวสาร ฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย วันว่ามีกิจกรรมอะไรอัปเดตเข้ามาบ้าง มีระบบอะไรเพิ่มเติม แล้วก็พูดโดยรวมสรุปเกี่ยวกับตัวละครน่าเล่นมากน้อยขนาดไหน อาจจะไม่มีรูปให้ดูนะฮะ ยังไงก็ขออภัยกันด้วย เพราะว่ายังไม่สามารถเปิดตัวละครได้ อย่างว่าตัวละครใหม่ถ้าจะให้ทำคลิปแบบรัวๆมันก็ มันไม่มีตัว เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน part นี้ยังไงก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยนะครับ เจอกันใหม่ part หน้า บ๊ายบายครับผม ไปนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชม บ๊ายบาย